งานประเพณีลอยกระทงและแข่งเรือตำบลบ้านควน เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 นายสุพล จุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงและแข่งเรือตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน ประจำปี 2555 ณ วัดชลทานวดีหมู่ที่ 10 โดยมีนายประธานมณีนวล กำนันตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน เป็นผู้กล่าวรายงาน งานประเพณีลอยกระทงและแข่งเรือตำบลบ้านควนครั้งนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจำนวน 300,000 บาท โดยจัดให้มีกิจกรรมประกวดกระทง ประกวดหนูน้อยนพมาศ การแข่งขันเรือยาว 8 ฝีพาย ซึ่งประชาชนตำบลบ้านควนร่วมงานเป็นจำนวนมาก